เมื่อวานอยู่ดีๆพ่อหนูก็เล่น TikTok เป็นอยู่ดีๆพ่อหนูจะเป็น TikToker หนูงงพ่อหนูมาก อยู่ดีๆพ่อจะเป็น TikTok star โคตรงงเลย Thank you นารินขอบคุณอุ้มใจถึงฟุท่าเจอโคมาวอขอบคุณค่ะนารินอ้อป๊าป๊าหนูจะเป็น TikToker เฉยเลยทุกคน เอาดีๆ เอาจริงดิ พูดจริงนะเนี่ย อยู่ดีๆพ่อก็อัพโหลดคลิปวิดีโอ TikTok เอง หนูยังไม่ได้สอนไม่ได้ถามหนูเลย โพสต์คลิปเองแล้วล่าสุดตั้งชื่อ user ยังไม่เป็นเลยชื่อยูยังเป็นแบบ user เลขอะไรอะไรอะไรอยู่เลยอะอยากเห็นพ่อกด พี เค ไม่พ่อก็คงไม่ไลฟ์หรอกเนาะทุกคน ชวนเข้าสังกัดยังคะป๊าป๊าเก่งแล้วค่ะ ไม่หนูไม่รู้เลยว่าแกเล่น TikTok เป็นได้ยังไง แต่ว่าแกบอกว่า แกบอกว่ามันมีคำว่าให้โพส TikTok มันกดสอนเขาว่า ให้กดเข้าไปตรงนี้แล้วให้โพสพ่อก็เลยกดตาม TikTok แล้วพอพ่อกดตาม TikTok พ่อพ่อก็เลยโพสวิดีโอตามที่เขาบอก เก่งปะป๊าเก่งเก่งเฉย เออป๊าก็เลยถ่ายวิดีโอ เอฟ ซี ที่มากินที่ร้าน แล้วก็ลงฉ่ำเลย แล้ววันนี้ ห้องวันนี้มามามาที่ที่มาหาหนูมาหาหนูที่ร้าน มาเจอพ่อหนูอีกแล้ว หนูเห็นหน้าชัดแจ๋วเลยนกมามานกจ๋าแม่นกจ๋าก็คือแบบหน้าชัดมากเลยคือแบบว่าพ่อลงหน้า เอฟ ซี ไว้เต็มเลย เออ เห็นหมดเลย ก็จะมีหมามาแป้งกับหมามานกจ๋าบอกว่าอาหารอร่อยมากเลยค่ะ คุณพ่อดูแลดีมากๆ ขนมทำให้อร่อยนะคะ อาหารอร่อยมากเลยค่ะอาปาดูแลอย่างดีไว้จะมาอีกนะคะ รักและจะติดตามฮันน่าตลอดไปชลังเยโยนุกกี้เออใช่พูดผิดแม่นุกกี้ แต่ว่าหนูจำแม่นุกกี้ได้อยู่แล้วเพราะเราเจอกันบ่อยใช่ไหมล่ะหนูก็แบบอ้าวแม่นุกกี้มาด้วยเหรออะไรอย่างนี้ เออใครมาร้านฮันน่าก็ถ้าโชคดีเจอพ่อหนูจะได้ไปอยู่ใน TikToker ดาราดัง รุ่นใหญ่ รุ่นใหม่ด้วย พ่อหนู โอเคเปล่า ทุกคนสนับสนุน TikToker ป๋ากันเออ ทุกคนฝากเอ็นดูพ่อหนูด้วย แต่ขนมน่ารักมาก ขนมอร่อยมาก หนูแอบกินแล้ว คือร้านเจ้าถิ่นอันเนี้ย ร้านอะไรไม่รู้ อร่อยมากแล้วของหวานน้อย เนี่ยพ่อหนูแหลมไปแล้วครัวซองจากสี่อันนะเหลืออันเดียวแล้วในนี้เป็นครัวซองไส้กรอกแล้วแบบ หวานไม่หวานเลยอ่ะมันพอดีและอันนี้ข้างในเป็นฝอยทองเดี๋ยวเป็นฝอยทองไม่หวานพ่อโชดิก็ พ่อรีบเข้าห้อง พ่ออยู่นี่ พ่อแอบดูหนู พ่อแอบดูหนู เอ้างี้ก็รู้ดิว่าหนูนินทาป้า แล้วทุกคนอันนี้คือเลิศมากเลยที่หนูไอ้มาขนมเปี๊ยะลาวา เปี๊ยะแบบ อันใหญ่มากแล้วข้างในเป็นไส้ลาวา อะป้า
방송실에 던들어놨잖아, 아빠가.
อันเนี้ยโยเกีย
어, 방송실에 안 갔어, 오늘?
ทุกคนดู เยิ้มปะ
왜 오늘 방송실에 안 갔어?
เดี๋ยวไปแต่ว่ายังไม่ไปตอนนี้ อะป่ะ
응,
กินหน่อย
그래?
อันนี้ วันนี้ที่ เอฟ ซี มาไง
어, 알았어.
อ่ะ
어이구.
ขนมเปี๊ยะไข่เค็มลาวา
음, 아유,
อร่อย
음,
กินคำเดียวเลยเหรอ
음, 아유, 뭐,
อื ม ป้าเบาหวานใช่ไหม
음, 음,
<laughs> เออ อร่อยมากทุกคน
음.
อืม อืม 이 오면은 다 찍어서 올릴 거야?
어, 그래야지. 웬만히 그분만 안 하면 찍어서 올려야지.
พ่อบอกว่าถ้าแฟนคลับมา พ่อก็จะถ่ายทุกคน ลงไปใน ติ๊กต็อก ของพ่อหนู เพื่อที่จะ อะไรนะ เป็น เป็นประวัติว่าแฟน เอฟ ซี ฮาน่ามากินแล้วแกบอก แล้วก็มีอันนี้ขนมกระเทย เออไม่ใช่ กายากายาสากายาสารส เป็นอะไรไม่รู้เป็น กายาสารส อืม แล้วก็ แครกเกอร์ทุเรียนเหรอ แครกเกอร์ทุเรียนทอด ขนมอะไรนะกายาสารส กอไก่รอเรือสระอะยอยักษ์สระอาสอเสือสระอารอเรือทอทหารกายากะกระยาสารส แล้วก็แครกเกอร์ทุเรียนทอด น่าจะเป็นพวกถั่วกับทุเรียนทอด แครกเกอร์นั้นอร่อยใช่หรอ จริงปะ กายา กายา กายาสาธรไม่ไม่ใช่สาธรมันเป็นรอเรือทอทหาร สาธรหนูก็อ่านออกคือสอเสือสระอาทอ สอเสือสระอาทอทหารรอเรือสาธรแต่อันนี้คือสอเสือสระอารอเรือทอทหารสารถไงคะ มามานิงติ้งจูอุ้มใจขงมามาอุ้มใจ หนูอ่านหนูเรียนไทยมานานแล้วทุกคน อ่านใหม่ รินรอเรือสระอินอหนูริน กอไก่รอเรือสระอะกระ ยอยักษ์สระอายาสอเสือสระอาสารอเรือทอทหารรถ กยาสารถ ออกเสียงว่ากายาศาสตร์ไม่ต้องอ๋อ เออกายาศาสตร์อ่านออก รู้ หนูรู้ กายาศาสตร์ทำไมจะไม่รู้หนูรู้ อะไร กายาศาสตร์ไง เออ รู้ ทำไมหนูจะไม่รู้ กายา เลิกบูลลี่ได้ปะ
응?
เปล่า พ่อกินตอนนี้เหรอปลาหมึกอะ
응, 맛있어.
รู้ฮาน่าซื้อมาไงปลาปลาหมึกหวานจากเวียดนามใช่ไหมล่ะ อร่อยใช่ไหม หนูรู้ทุกคน หนูรู้ หนูรู้ค่ะ หนูทำไมหนูจะไม่รู้หนูรู้ค่ะ ทุกคนชอบอาบูลิจี้อ่ะ ทำไมชอบอาบูลิจี้อ่ะ Why ถ้าสามารถทำไมไม่อ่านว่าสามารถไม่เมื่อก่อนนะเคยอ่านว่าสามารถ แต่ว่าอันนี้มันคนละแบบกับสามารถสามารถมันเป็นถอถุงไงมันเป็นทอทหารหนูเลยคิดว่ามันอ่านว่าสารถ เธอไม่เข้าใจฉันอ่ะโอ้โหบูลลี่อ่ะ ไม่เล่นด้วยแล้ว